สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็ อยู่กับกรงลูกสาว ให้ดูลูกสาว ลูกสาว ลูกสาว แป๊บนึงนะ นี่เลย นี่ก็คือลูกสาวของฉันเอง ลูกสาวยืนหน่อยลูก เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า อันนี้อ้วนไง หนูอ้วนไง สาวอ้วนไง นี่นะก็ อยู่กับลูก แล้วก็ล่ะ หน้าเหมือนกันปะไหนดูดิ หน้าเหมือนกัน <laughs> จะไปไหนล่ะ จุยจุยจุย ดึงดึง สวัสดี สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีอ่ะออกกล้องหน่อยลูกโจ <laughs> หงายท้อง โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย